ขอเชิญพี่อ๋อยนะคะ เชิญน้องเบญจวรรณขึ้นบนเวทีนะคะ และขอเชิญพี่อ๋อยค่ะ พันตำรวจเอกอาทิตย์สวิทย์นะคะ มอบของรางวัลให้กับน้องเบญจวรรณด้วยค่ะ ของรางวัลชิ้นนี้เป็นของรางวัลชิ้นที่พิเศษมากๆ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว มีชิ้นเดียวในโลกน้องเบญจวรรณปลาบปลื้มใจ อะไรเอ่ย แล้วก็มีแพ็กเกจทัวร์เล็กๆน้อยๆแพ็กเกจทัวร์นะคะ เขาใหญ่กรุงเทพใช่หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูลุ้นดูสิ <laughs> นี่มีเสริมด้วย โอ้โห เดี๋ยวบัง เดี๋ยวบัง
คนเชิญของขวัญก็บอกมันให้ลูกกูแค่200เองเหรอ
<laughs> อันนี้พิธีกรไม่ได้ประกาศนะคะ
ไม่รู้พี่วัดก็เชิญผมมาเป็นแจกของหรือว่ามาเพิ่มรางวัล
<laughs> น้องเบญจวรรณเชิญรับของรางวัลจากพันตำรวจเอก อาทิตย์สวิทย์เลยนะคะ เชิญค่ะ เชิญรับรางวัลจากพี่อ๋อยนะคะ เพื่อนอ๋อยของเราค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องเบญจวรรณด้วยนะคะ เป็นความสามารถพิเศษนะคะ เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ เป็นไฮไลท์ของค่ำคืนนี้อีกเหมือนกัน